มาตรการตาต่อตาฟันต่อฟันกำลังเกิดขึ้นฮะการที่สหรัฐอเมริกาเข้าทำการแทรกแซงกิจการภายในก็หวังที่จะไม่ให้มหาอำนาจสองฝ่ายฮะในฝ่ายฝั่งของคอมมิวนิสต์นั้นมีอิทธิพลเพราะสหรัฐอเมริกาต้องการเป็นเบอร์หนึ่งของโลก นะครับเพื่อที่จะเป็นมหาอำนาจของโลกเพื่อทำการกดดันประเทศอื่นๆแต่มาตรการต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโควิด สิบเก้า การเหยียดสีผิวในสหรัฐอเมริกา รวมทั้งการจ่ายงานเงินเยียวยาอย่างมหาศาลกำลังทำให้สหรัฐอเมริกามีความจำเป็นจะต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก นะครับจึงมีความจำเป็นจะต้องมีการกดดันประเทศอื่นเรื่องของการค้าโดยใช้หลัก Social Sanction หรือบทลงโทษทางสังคมเล่นงานประเทศอื่นๆโดยอ้างสิทธิมนุษยชนและเดโมแครซีหรือประชาธิปไตย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็ฝากเปียมพันก่อนนะครับ ตอนนี้ทาง วี หก News นะครับได้ <coughs> ผลิตรายการเพิ่มเติมเป็นลักษณะของ Vlog ไปสถานที่ ท่องเที่ยว นะครับ ต่างๆนะครับก็สามารถติดตามรับชมในช่อง วี หก News และก็ วี หก Time นะครับตอนนี้ก็กำลังเริ่มออกในคลิปแรกแล้วนะครับนำเสนอในรูปแบบของ Vlog มีการปรับในเรื่องของ วี หก นะฮะก็เรียกว่า Short News นะครับเพิ่มเติมลองติดตามดูนะครับมาเริ่มต้นเรื่องการต่างประเทศ การต่างประเทศช่วงนี้ตึงเครียดนะระหว่างสหรัฐอเมริการะหว่างรัสเซียคราวนี้สหรัฐอเมริกาเบนเข็มมารุกฝั่งเอเชีย สหรัฐอเมริกาก็กล้าวรัสเซียจะต้องรับผิดชอบ <coughs> นะครับวลาดิเมียร์นะครับ หากตายนะครับ อี ยู กดดันให้ช่วยเหลือทางการแพทย์ด่วนหลังอาจเกิดไตวายได้ทุกเวลา นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของทำเนียบขาวนะครับเจคซินลีแวนนะครับส่งสัญญาณเตือนเครมลินถึงความปลอดภัยของอเล็กซานาวานีนะครับซึ่งในเวลานี้ผู้นำฝ่ายค้านรัสเซียมีปัญหาด้านสุขภาพอย่างหนัก ที่อาจจะเสี่ยงไตวายหัวใจหยุดเต้นได้ตลอดเวลาขณะที่ผู้สนับสนุนวารานีในรัสเซียเตรียมจัดการประท้วงชุมนุมใหญ่ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการชุมนุมใหญ่ต่อต้าน ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นนะปรากฏว่าคือมีคนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ถูกจับกุมเป็นจำนวนมาก ตอนนี้ต้องสะเทือนเอเชียแปซิฟิกเนื่องจากประธานาธิบดีโจไบเดนเปลี่ยนแปลงนะครับเป้าหมายสงครามจากอัฟกานิสถานมุ่งหน้าไปสู่จีน นะครับ การถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานเป็นไปตามเป้าหมายของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับที่ประสงค์มุ่งเน้นทรัพยากร นะครับไปที่จีนนะครับและการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จากการเปิดเผยของเอนโทนีนะครับบลินเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาส่วนเจ้าที่ระดับสูงของวอชิงตันอีกคนก็ระบุนะครับถึงเวลาแล้วที่ประชาชนอัฟกานิสถานจะลุก เพื่อทำการต่อสู้เพื่อตนเองนะฮะซึ่งคราวนี้ สหรัฐอเมริกามุ่งหน้ากดดันจีนเป็นสำคัญ หญิงสาวก็เชื่อว่ามีไดโนเสาร์ฮะ ปรากฏว่าโผล่หลังบ้านนะครับเป็นหญิงสาวชาวสหรัฐอเมริกาก็ถ่ายภาพติดนะฮะ ในวงจรปิดของเธอหญิงคนหนึ่งในรัฐแคลิฟอร์เนียในสหรัฐอเมริกาเชื่อว่าลูกไดโนเสาร์วิ่งผ่านสนามหลังบ้านเธอ หลังจากเกิดภาพที่น่ากลัวและตื่นตะลึงมีลักษณะคล้ายสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ถูกบันทึกได้โดยกล้องวงจรปิดนะครับเป็นคลิปวิดีโอที่มีการเผยแพร่ทาง Fox สามสิบห้า หลังกล้องวงจรปิดตั้งอยู่หลังบ้านเธอถ่ายติดรูปประดาษวิ่งผ่านสนามหลังบ้านในปาล์มโคชนะครับรัฐฟลอริดาช่วงกลางดึกสัปดาห์ที่ผ่านมา เรื่องของการเหยียดสีผิวในสหรัฐอเมริกายังเกิดขึ้นรายวันนะครับปรากฏว่าล่าสุดโดนจับกุมไปอีกหนึ่งรายพลาดท่าเล่นงานตำรวจลับ เชื้อสายเอเชียในนิวยอร์กนะครับตำรวจ ลับเชื้อสายเอเชียนะครับกรมตำรวจนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาถูกข่มขู่เหยียดสีผิวบริเวณชานชาลาสถานีรถไฟแห่งหนึ่งสุดท้ายสามารถรวบผู้ก่อเหตุไว้ได้ พร้อมกับตั้งข้อหาก่ออาชญากรรมที่เกิดจากความเกลียดชังนะครับริคาโดเอนดรานเดรสวัยสามสิบสองปีนะฮะก็ปรากฏว่าเดินอาดอาดไปเล่นงานตำรวจฮะก็ปรากฏว่าตำรวจก็ถูกจับกลุ่มตำรวจก็ทำการจับกลุ่มฮะเพราะว่าเขาเป็นตำรวจลับนั่นเอง เกิดเหตุสลดซ้ำนะครับที่อียิปต์ปรากฏว่ารถไฟตกรางมีผู้โดยสารเสียชีวิตถึงสิบเอ็ดรายเจ็บนับร้อยคนเลยทีเดียวนะครับเกิดอุบัติเหตุรถไฟ นะครับตกรางทางตอนเหนือของกรุงไคโรนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสิบเอ็ดคนได้รับบาดเจ็บเกือบร้อย นับเป็นโศกนาฏกรรมทางรางครั้งที่สองเกิดขึ้นในประเทศนี้ในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนทางสาธารณสุขก็ยืนยันตัวเลขผู้ติดผู้ที่ เสียชีวิตล่าสุดสิบเอ็ดรายได้รับบาดเจ็บเก้าสิบแปดรายจากอุบัติเหตุรถไฟที่เมืองคุชนะครับซึ่งเป็นเมืองเกษตรกรรมบนดินดอนสามเหลี่ยมแม่น้ำไนล์ซึ่งอยู่ห่างจากไคโรประมาณสี่สิบกิโลเมตร โควิด สิบเก้า ทั่วโลกนะครับยังคงเลวร้ายนะครับผู้ติดเชื้อรายสัปดาห์สูงสุดตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดเป็นต้นมาพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั่วโลกในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับ สูงกว่า ห้าจุดสอง ล้านคนมากกว่าสัปดาห์ไหนๆนับตั้งแต่การแพร่ระบาดเกิดขึ้นโดยสถานการณ์การแพร่ระบาดเลวร้ายลงอย่างรวดเร็วในหลายๆประเทศที่ขาดแคลนเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับจัดการโควิด สิบเก้า ยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อนะฮะพุ่งเกิน สาม ล้านคนขณะที่ประเทศมากมายกำลังเผชิญกับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า พยายามควบคุมสถานการณ์ แต่จนถึงขณะนี้ควบคุมสถานการณ์ไม่ได้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ กัดเซาะความหวังจุดจบของโรคนี้ยังไม่ง่ายครับ ครอบครัวกลับมาชื่นมื่นกันอีกรอบหนึ่งนะครับออสเตรเลียนิวซีแลนด์ฮะเปิด Travel Bubble Tour นะครับเดินทางโดยไม่ต้องมีการกักโรคอีกต่อไป ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เริ่มเดินทางระหว่างกันและกันโดยไม่ต้องมีการกักตัวฮะ Travel Bubble นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งปีนับตั้งแต่ผลสืบเนื่องมาจากทั้งสองประเทศประสบความสำเร็จในการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โครงการ Travel Bubble ถือว่าเป็นก้าวสำคัญ ในการเชื่อมต่อระหว่างนิวซีแลนด์กับโลกนะครับเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนภูมิใจรัฐมนตรีจาซินดาแอนเดรนนะครับแห่งนิวซีแลนด์ ได้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน แรงมาก็แรงกลับนะรัสเซียทำการตอบโต้รัฐเช็กด้วยการขับไล่ผู้แทนทูต ยี่สิบ คนฮะ ออกจากประเทศรัสเซียทันที นะครับมอสโกขับไล่ทูตของ สาธารณรัฐเช็ก ยี่สิบ คนเนี่ยเนื่องจากหลังจากที่พรากตะเพิดทูตของรัสเซียกว่า สิบ คนในเหตุเผชิญหน้ากันในกรณีสถา สาธารณรัฐเช็กกล่าวหาสายลับสองคนของเครมลินถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้วางยาพิษสายลับสองหน้านะครับรัสเซียในสหราชอาณาจักรอยู่เบื้องหลังเหตุระเบิดคลังแสงแห่งหนึ่งของพวกเขากล้าชีวิตสองศพคราวนี้ว่ากันมาก็ ตะเพิดกันกลับซึ่งก่อนหน้านี้ นะครับรัสเซียก็ตะเพิดทูตของสหรัฐอเมริกาออกไป การกลายพันธุ์สำหรับโควิด สิบเก้า ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับฮ่องกงจ่อแบนเที่ยวบินจากอินเดียนะครับปากีสถานฟิลิปปินส์นานสองสัปดาห์ นะครับรัฐบาลฮ่องกงประกาศแบนเที่ยวบินจากอินเดียปากีสถานฟิลิปปินส์เป็นเวลาสองสัปดาห์นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนเป็นต้นไปหลังผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่และมีการกลายพันธุ์เป็น เอช ไฟว์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับเดินทางมากับเที่ยวบินจากสามประเทศนี้สายการบินจะรับผลกระทบจากมาตรการเที่ยวบินห้องได้แก่คาเธ่ย์แปซิฟิกฮ่องกงแอร์ไลน์นะครับวิสตาราและเซบูแปซิฟิก อินเดียพุ่งไม่หยุดฮะยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังพุ่งกระฉูดอย่างต่อเนื่องฮะติดเชื้อถึง สองจุดเจ็ด แสนคน นะครับยอดป่วยรวมในอินเดีย สิบห้า ล้านคนเลยทีเดียวนะครับ ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในอินเดียทุบสถิติล่าสุดเพิ่มขึ้น สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยสิบ คนนะครับ ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดันตัวเลขป่วยสะสม สิบห้า ล้านคนขณะที่โรงพยาบาลของรัฐทั่วประเทศต่างเผชิญกับวิกฤตการขาดแคลนเตียงคนไข้และออกซิเจน นะครับสาธารณสุขของอินเดียรายงานคนเสียชีวิต หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า คนยอดสะสมเป็น หนึ่งหมื่น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า คนแต่ในขณะที่จำนวนผู้ป่วยตายพุ่งไม่หยุดนักการเมืองอินเดียยังคงเดินหน้าจัดกิจกรรมหาเสียงหมู่ มากสำหรับศึกเลือกตั้งท้องถิ่นที่กำลังจะเกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์ตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกที่สามเป็นภาพรวมแต่ภาพใหญ่อยู่ที่ระลอกที่สี่ ไทยเข้าสู่ระลอกที่สามการติดเชื้อยังคงแพร่ระบาดอย่างหนักถึงแม้ว่าจะมีการฉีดวัคซีนไปแล้วหลายๆประเทศ วัคซีนคงเป็นปัญหานะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับวัคซีนไม่ใช่จะทำการป้องกันได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นนะครับวัคซีนนี้นะครับจะต้องฉีดทุกๆหกเดือนและหนึ่งปี นะครับและต้องฉีดสองเข็มฮะ ที่ออกมาของแอสตราเซเนกาและของไฟเซอร์ยกเว้นของจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ตอนนี้ภูมิคุ้มกันหมู่ที่มีความพยายามหวังว่าจะเกิดขึ้นจนถึงขณะนี้ยังไม่เกิดขึ้นแต่อย่างไร นะครับยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกายังคงเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองเป็นอินเดียอันดับสามยังคงเป็น บราซิล นะครับเรื่องความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกาเครมลินนะครับรัสเซียนะครับซึ่งตอนนี้ชัดเจนว่าสหรัฐอเมริกานะครับถอนกำลังออกจากอัฟกานิสถานและกำลังเปลี่ยนเกมมารุกในเอเชียโดยอ้างเหตุเรื่องของพม่าและพยายามกดดันจีนจีนเป็นศัตรูสำคัญในเรื่องทางการค้าการกดดันของสหรัฐอเมริกาครั้งนี้นะครับจะส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานั้นจะดีขึ้นหรือไม่ตามหลักนะฮะชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่สำคัญในเรื่องของประชาธิปไตยหรือเดโมคราซีนะครับและเขานำอ้างเรื่องของสิทธิมนุษยชนมาด้วยในการกดดันประเทศต่างๆให้อยู่ภายใต้อาณานิคมและร่วมกันรุกจีนเพื่อผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกา ในเชิงงานสังเคราะห์จะยังคงเกิดความตึงเครียดอย่างต่อเนื่องนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาซึ่งผมเรียนไว้นะฮะภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากระลอกต่อไปรวมทั้งคนมีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้น ไม่ต้องแปลกใจที่สหรัฐอเมริกานะครับมีการขับไล่ทูตของรัสเซียและรัสเซียขับไล่ ทูตของสหรัฐอเมริกาตอนนี้การขับไล่ทูตนะเป็นเรื่องปกติไปซะแล้วนะครับไล่กันไปไล่กันมาและคราวนี้รัสเซียก็ไล่ทูตของสาธารณรัฐเช็ก นะครับมาตรการตาต่อตาฟันต่อฟันกำลังเกิดขึ้นฮะการที่สหรัฐอเมริกาเข้าทำการแทรกแซงกิจการภายในก็หวังที่จะไม่ให้มหาอำนาจสองฝ่ายฮะ ในฝ่ายฝั่งของคอมมิวนิสต์นั้นมีอิทธิพลเพราะสหรัฐอเมริกาต้องการเป็นเบอร์หนึ่งของโลก นะครับเพื่อที่จะเป็นมหาอำนาจของโลกเพื่อทำการกดดันประเทศอื่นๆแต่มาตรการต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโควิด สิบเก้า การเหยียดสีผิวในสหรัฐอเมริกา รวมทั้งการจ่ายงานเงินเยียวยาอย่างมหาศาลกำลังทำให้สหรัฐอเมริกามีความจำเป็นจะต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก นะครับจึงมีความจำเป็นจะต้องมีการกดดันประเทศอื่นเรื่องของการค้าโดยใช้หลัก Social Sanction หรือบทลงโทษทางสังคมเล่นงานประเทศอื่นๆโดยอ้างสิทธิมนุษยชนและเดโมแครซีหรือประชาธิปไตยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่ร่วม สนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
กลัวค่ะ เราเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนาะมันจะต้องมีการ มีเสี่ยงอยู่แล้วด้วยหน้าที่ของเราที่เราจะต้องรักษาคนไข้ เราก็ต้องป้องกันตัวเองค่ะ ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
เหนื่อยล้า หวั่นไหว
ถามว่ากังวลไหมก็กังวลแต่ว่ามันเป็นหน้าที่อะค่ะต้องทำ
ทุ่มเทสุดหัวใจ สายตัวแทบขาด ตรงหน้า มีโรคร้าย จะเสี่ยงยังไงแต่คนเจ็บไข้ต้องหายดี เวลาเลิกงานที่ไรกลับบ้านด้วยใจอ่อนล้า อยากมีใครซับน้ำตาได้ไหม เจอหน้าครอบครัวตัวเองแต่กอดกันไม่ได้
หลายครั้งที่เราไม่มีโอกาสได้กลับไปดูแลพ่อแม่เราเลย เลยทำให้มีความรู้สึกว่า อืม
แต่อยากให้รู้ว่าฉันรู้ให้เธอรู้ฉันซาบซึ้ง ก็เธอนั้นเป็นที่พึ่งที่ฉันต้องฝากชีวิตไว้ อยากให้รู้ว่าฉันเห็น ที่เธอทำเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เธอเสียสละแค่ไหนฉันรู้ดี
ใกล้กับผู้ป่วยโควิดก็ต้องห่างจากครอบครัวค่ะไม่ไม่สุงสิงไม่ทานข้าวด้วยค่ะ
กราบขอบพระคุณ อยากให้รู้ว่าฉันรู้ให้เธอรู้ฉันซาบซึ้ง ก็เธอนั้นเป็นที่พึ่งที่ฉันต้องฝากชีวิตไว้ อยากให้รู้ว่าฉันเห็น ที่เธอทำเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ เธอเสียสละแค่ไหนฉันรู้ดี ในนามคนไทยคนนี้ กราบขอบพระคุณ